ท่านกันที่ฮาวายเราก็ไปกินอาหารนอกบ้านมันทั้งเค็มทั้งอะไรต่ออะไร จนขาหมอนบวมเดินไม่ได้เลยที่สนามบินเนี่ย แทบจะต้องถือไม้เท้าเลยพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บลูกสะใภ้ทำน้ำคลอโรฟิลให้กิน รุ่งเช้านะหายเลย แกไม่ต้องกินยาแก้ปวดเลย และอีกนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะมาเข้า ร่วมเนี่ยทานอาหารหมอเขียวเนี่ยเมื่อก่อนนี้กินยาเป็นกำๆเลย ใครบอกว่าอะไรดีกินหมดแล้วแคลเซียม วิตามินซีวิตามินอีอุ้ยสารพัดวิตามิน กินหมดเลยใครบอกอะไรดีกินเป็นกำๆเลยกินเป็นสิบสิบปีเลยจนโอ้ถึงจุด เอ๊ะชักไม่อยากกินแล้วมันเป็นภาระมากเลยพอไปเข้าค่ายหมอเขียวนะ ใจมันบอกทันทีตั้งแต่วันนี้ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้วที่เป็นยา เลยไม่กินอีกเลยตั้งแต่นั้น ไม่กินอีกเลยยาแก้คอเลสเตอรอลอะไรตั้งไม่กินทั้งนั้นเลยตั้งใจจะเนี่ยกินอาหาร ถ้ามันจะตายก็ให้มันตายเถอะแสดงว่ากรรมเก่า ถ้ามันจะตายเพราะโรคนี้ก็เลยไม่กินเลยตอนนี้ไม่กินสักอย่างเลยยาแม้กระทั่งวิตามินก็ไม่กิน โอ้แข็งแรงมากเลย เมื่อก่อนนี้จะไปทำสวนครัวนี่โอ้ยลุกก็โอยขึ้นก็โอยเจ็บหลังไปหมด เอ้เดี๋ยวนี้นะมันทำไมมันหายไปอ๋อสิ่งที่จะบอกค่ะโยคะช่วยมากเลยช่วยจริงๆเลยกล้ามเนื้ออะไรเส้นเอ็นมันยืดหยุ่นไปหมดเลยจะเดินจะได้เมื่อก่อนนี้ทำไมเราลุกขึ้นแล้วเราลุกไม่ค่อยได้อย่างไปดึงหวีดอย่างเงี้ยรอบๆบ้าน ตอนนี้รู้สึก มันคล่องไปหมดเลยอ่ะมันไม่เจ็บไม่อะไรเลยอ่ะ มันช่วยได้เยอะมากเลย เลยทีนี้บอกใครต่อใครเลยเจอใครบอกหมดเลยแม้กระทั่งหมอที่รีไทร์แก่ๆนี่เตือนใจไป convince เขาหมดละ convert เขาหมดละเขาทำตามแล้วเขาก็เห็นผล เขาเห็นผลเขาบอกโอ้มัน มหัศจรรย์จริงๆคนเป็นเบาหวานก็กินน้ำคลอโรฟิลเขาบอกน้ำตาลเขาลดลง และคนที่ตาเขามัวๆนะบอกว่ากินน้ำคลอโรฟิลของคุณเตือนใจแล้วเนี่ยรู้สึกตาเขาสว่างสว่างมันอัศจรรย์จริงๆเขาบอกมันอัศจรรย์จริงๆ แล้วก็เลยเนี่ยมันอัศจรรย์จริงๆพอเขาไม่มีเวลาไปซื้อยังไปซื้อไอ้ใบย่านางมาให้เขาอีกนะ ถั่วบกเห็นแล้วก็ซื้อไปให้เขาอีกนะให้เขาลอง ไม่มีหรอกสดมีแต่ frozen ใช่ ขนาด frozen ยังได้ผลเลย ได้ผลเลยค่ะ
แล้วนอกจากคลอโรฟิลแล้วก็โยคะ ใช้ข้อไหนอะไรยังไง
โอโยคะทำ1 ชั่วโมงตอนเช้าถ้ามีโอกาสจะทำทุกเช้าเลยค่ะนอกจากมี ธุระจะต้องไปไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ทำแล้วรู้สึก มันขาดอะไรสักอย่าง ทำแล้วเรา feel good แล้วสามีนะลดไป30 ปอนด์เลยนะ อาหารที่กินเนี่ยแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะทำสวนครัวขุดดินเนี่ยโอ้โหมันไม่มืดไม่เข้าบ้านเลย แข็งแรงแข็งแรงกว่าเก่าอีก
ทานโทษตอนนี้คุณพ่อบ้านหรือคุณหมอ ท่านอายุแค่เท่าไหร่นะคะ
แค่73 ขวบเอง
ตอนนี้ก็บอกว่า
โชว์ตัวหน่อยค่ะ
ช่วยโชว์ 73 ขวบเองนะคะนะแล้วได้ข่าวว่าแรกๆนี่ ไม่สวย
ตอนหลังๆเขาเห็นเราทำเราก็ไม่ค่อยรู้เขาหรอกเราทำให้เขาดูเราบอกเขาเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำให้เขาดู เราจะสอนใครเราต้องทำให้เขาดูเพราะเขาดูเขาเห็นผลที่เราปฏิบัติแล้วดีเขาก็ทำตามเอง
ต้องเขาป่วยเจ็บอะแล้วก็ถึงจะ
ใช่
ทีนี้จะถามว่าทั้งที่ใช้นะคะน้ำคลอโรฟีนถ้าที่ฟังนะคะโยคะที่ใช้มาก สองอย่างนี้อาหารด้วย
โออาหารนี่ทำอยู่แล้วเพราะที่บ้านไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์อยู่แล้วทานรสจืดทานรสเค็มไม่ได้เลยจนเดี๋ยวนี้ไม่ enjoy ที่จะ eat out แล้วพอ eat out กลับมาแล้วมันบวมตรงนั้นเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ก็เลย กินที่บ้านก็ง่ายๆจืดๆเนี่ย ก็สบายดี
สรุปว่าตอนที่เป็นคุณมะของพี่เนี่ย ก่อนจะเจอหมอเขียวหมายความว่า ทำแผนปัจจุบันมาส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะเพราะปกติบอกแล้วคนรักสุขภาพจะไปสอนใครต่อใครก็ตั้งนานแล้วล่ะเรื่องอาหารการกิน
ทดสอบ ค่ะแล้วทีนี้ได้ ขนาดนั้นเนี่ยนะคะ ที่เป็นมาแล้วก็รักษามากี่ปีคะถึงจะได้มาเจอคุณหมอเขียวเนี่ย
อ๋อตั้งแต่เป็นมะเร็งเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้เป็นมะเร็งตั้งแต่ปี 1991 ก็เท่าไหร่ละ20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีแล้วก็มาเจอหมอเขียวมากี่ปีแล้วคะเจอหมอ
เจอ ไปเข้าค่ายหมอเขียวเมื่อ21 ถึง 27 มกราคม 54 ค่ะ
54นะคะ
ค่ะ
เราจาก54มาถึงช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตทั้งครอบครัวทั้งตัวพี่เตือนเอง
รู้สึกแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีแล้วน้ำหนักลดผอมแต่ว่าไม่ใช่เพลียนะคะแข็งแรงพลังดี เดินคล่องดึงหวีดรอบบ้านได้อย่างสบาย ลุกก็ไม่โอย ไม่โอย
จากลุกโอยนั่งโอย นะคะนี่คือของแถม
ไอ้เรื่องสาวขึ้นนี้ต้องถามคนที่เขาดูคนถามคนดู
อันนี้ข้างล่างก็บอกมาว่าพี่เตือนสาวขึ้นสาวหรือไม่สาวนะอาจจะไปถามคนข้างบ้านในบ้านก็ได้
เลข 7 กำลังจะถามหาอยู่
ทีนี้ 60
ขึ้น 69 แล้วค่ะ
69นะคะนี่69สุดท้าย ในช่วงนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะวกกลับมานะเพื่อเฉลี่ยเวลาเดี๋ยวอาจจะมีน้องจุ๋มมาด้วยหรือเปล่าไม่ทราบถ้าน้องจุ๋มมาก็เชิญด้วย ตอนนี้จะถามพี่เตือนช่วงสุดท้ายว่า พี่เตือนเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ที่นี่ มันน่าจะสานต่อหรือมันน่าจะไปทำเฉพาะบ้านพี่เตือน
โอ้ไม่พี่ว่าเราควรจะสานต่อนี่มันเป็นการทำบุญนะเนี่ยช่วยคนพ้นทุกข์จากการเจ็บไข้ได้ป่วย มาอเมริกาโอ้ยดีใจมากเลยเพราะว่าพูดอยู่ตั้งนานแล้วชวนพวกเพื่อนๆอยู่แล้วว่าให้เขาไปที่ดอนตาลเสร็จแล้วพอรู้ข่าวจากหมอเอี้ยงว่าเนี่ยเขากำลังจะทำเรื่อง โอ้ดีใจมากเลยแล้วตอนนั้นน้องตี้ที่มันอัจฉราเขายังไม่เคยไป บอกโอ้ติต้องไปนะต้องไปให้ได้เลยเพราะว่าที่จะเป็นคนจัดงานประสานงานที่จะต้องรู้ว่าหมอเขียวก็สอนอะไรทำอะไรจะได้พูดรู้เรื่อง บังเอิญเขาเนี่ยต้องไปงานศพพี่ชายเขา แล้วเขาก็เลยได้ไป ธรรมะจัดสรรจริงๆตีก็เลยได้เข้าค่ายเขาก็เลยกลับมา เขาก็รู้เรื่องดีก็เลยกลายเป็นพูดกันรู้เรื่องแล้ว ก็เลยบอกติ๊พี่ช่วยเต็มที่เลยนะ จะให้ช่วยอะไรปกติงาน หรอกค่ะแต่ถ้างานสุขภาพแล้วโดยเฉพาะงานหมอเขียวแล้วช่วยเต็มที่เลย <laughs> ช่วยเต็มที่
สาธุ ทีนี้คนต่อไปเลยเพื่อไม่เสียเวลา <laughs> มันเสียเวลากับไมค์อยู่เจริญธรรมค่ะน้องชื่อแนะนำตัวเองเลยค่ะ
กราบนมัสการ คุณพระนะคะกราบสวัสดีคุณ